โย สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bro Dungeon อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเข้าเรื่องเลยก็คือในวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเล่าประสบการณ์ชีวิตนะฮะ ก็ชีวิตในช่วงมัธยมต้นประมาณช่วงมสองที่จะขึ้นมสามจนถึงช่วงปัจจุบันไทม์ไลน์ปัจจุบันก็คือมสี่นะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เจอกับมากับตัวเอง แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วแน่นอนว่ามีภาพป๊อป <coughs> ขออภัยฮะ มีภาพประกอบด้วยนะ ก็คือเป็นภาพในตอนนั้นที่ถ่ายมาแบบลวกๆ <laughs> ถ่ายมาคร่าวๆอยู่ตอนนั้นคือยังยังมีถ่ายมาอยู่นะฮะ โอเคฮะ เราก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปมากกว่านี้ แล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มันแบบ มันอยากจะเล่าแล้วนะ เออ ครับ โอเค let's go ไป โอเค งั้นเริ่มด้วยเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะ เออ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าผมจะใช้ story ในการมาประกอบการเล่าเรื่องด้วยนะฮะ ซึ่ง story เนี้ยมันจะมีความหมายกับผมมากนะฮะ เรื่องแรกที่ผมจะมาพูดเลยก็คือเรื่องอ่ะการเข้ามาเป็นโอตาคุนะฮะ การแบบจุดเริ่มต้นที่จะกลายมาเป็นโอตาคุก็คือผมในช่วงประมาณมสองเนี่ยผมเป็นพวกเพาะกล้ามเนาะ ผมเป็นพวกแบบเล่นกล้ามมาก ตอนนั้นเล่นหนักมาก คือแบบออกกำลังกายหนักมาก ทุกคนจะรู้เลยว่า story ผมที่ผมลงเนี่ยคือ <laughs> คือแบบชอบมาก เล่นกล้ามนี่เล่นหนักอยู่นะ ตอนนั้นคือแบบทำ challenge อะไรตัวเองนู่นนี่นั่นด้วย แล้วก็เล่น ไอ จี บ่อยมาก แล้วคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมแบบทำตัว ไม่ใช่ครั้งหนึ่งหรอก ตอนนั้นคือทำตัวเหลวไหลมาก คือก็เราตอนนั้นเราคือเราไปแอบชอบคนหนึ่งด้วย ตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราแบบไอ้เหี้ยกูหน้าหม้อชิบหาย กูแบบเห่อเห่อมาก ไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงจริงๆตอนนั้นคือแบบเอกลักษณ์ผมในตอนนั้นก็คือจะเป็นพวกบ้ากล้าม บ้าบ้าบอๆอ่า เออ เข้าเรื่องกันเลยคือตอนนั้นผมไปไปแอบชอบคนนึงนะฮะ ตอนนั้นคือเราไปแอบชอบคนคนนึง แล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นคือแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งใช่ว่ะอย่างงี้มันเจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขเราตอนนั้น อ่า แต่พอเราทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณช่วงสักพักหนึ่ง เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มัน มันใช่เหรอวะ เราทำนี่เรา เราทำถูกแล้วเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย เราแบบ เราโอเคกับไอ้สิ่งที่เราทำแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คือเกิดแบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ผมไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือผมได้สูญเสียอ่าคุณตาไปด้วย ตอนนั้นคือประมาณช่วงเดือนพฤศจิกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่ ก็ทำปกติไปก็เล่นกล้ามไป ก็ทักคุยกับคนนั้นไปเรื่อยๆ แต่จนอยู่มาวันนึงผมก็คิดว่าเอ้ยสิ่งที่กูทำรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่โอเคเท่าไหร่ มันรู้สึกเหลวไหลอะไรอย่างงี้ก็เราก็เริ่มเลิกทำไปประมาณนี่นี่คือจะเป็นช่วงนี่นี่ช่วงสุดท้ายของผมก็คือช่วงนี้ที่ผมจะเล่นกล้ามแบบจะไม่เล่นอีกเลยตอนนั้นคือหายยาวมากก็คือคิดว่าตัวเองทำตัวเหลวไหลมาก ตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบผมเศร้า เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดอ่านะฮะแล้วก็เลยหายยาวไปเลยซึ่งซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่านี่ story ผมตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนจนถึงยี่สิบเจ็ดกันยาคือผมไม่ลงเลย แบบประมาณ สี่ห้า เดือนเลยคือมันไม่มีอะไรทำเลยตอนนั้นคือแบบเบื่อมากมันมันน่าเบื่อมันน่าเศร้าด้วยตอนนั้นเราคิดแบบว่าเอ้ยกูทำอะไรไปแต่มันจะมีอีกช่วงนึงที่ผมแบบเจ็บมากก็คือผมสูญเสียสิ่งที่สิ่งที่ผมรักไปก็คือสุนัขที่ผมเลี้ยงมาประมาณ สี่ห้า ปีตอนนั้นคือเราพอเราเห็นมันตายต่อหน้าคือตอนนั้นมันตายแบบอยู่หน้าพระอยู่แบบอยู่บ้านเราอ่ะมันตายอยู่ตรงประตูบ้านหน้าบ้านเราอ่ะคือแบบ ตอนนั้นคือแบบปวดหัวมากเราแบบจนเจ็บปวดมากคือเพิ่งคือเพิ่งปั่นกลับมาจากปั่นจักรยานไงเพิ่งแบบเข้าชบเพิ่งเพิ่งเข้าจากวงการปั่นจักรยานครั้งแรกไงตอนนั้นเราพอเรามาเห็นแบบนี้ปุ๊บเราโหเราแบบไม่มีกระจิตกระใจอะไรทำอะไรเลยเราผมผมได้ผมจำได้ว่าผมนอนกับเตียงนอนอยู่บนเตียงประมาณน่าจะเตียงนี้นะก็นอนอยู่ตรงนี้แหละก็นอนเศร้าไปจนกระทั่งอยู่มาวันอยู่มาประมาณสักสองสามวันต่อมาผมก็รู้สึกว่ามันเบื่อมากจนแบบไม่มีอะไรทำผมก็ได้เข้ามาก็คือแบบตอนนั้นก็คือเริ่มละเราเริ่มรู้จักการ์ตูนละเราเข้าไปดูในการ์ตูนเรื่องนั้นก็คือเรื่องเรื่องนั้นก็คือดาบพิฆาตอสูรผมเข้าไปดูแล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเหี้ยแม่งดูแล้วเจ๋งดีว่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบ เนี่ย มันมันดูแล้วมันมันดูแล้วมันเจ๋งดีว่ะเราดูแล้วเราเราอยากจะดูอีกอะอะไรอย่างเงี้ยคือลงทุนถึงกับขั้นไปซื้อไฟล์จากอีบุ๊กไอ้เหี้ยมันมันเจ๋งจริงอะกูอยากอ่านอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยผมซื้อประมาณช่วงประมาณช่วงปลายกันยาอืมประมาณช่วงปลายกันยาปีปีหกสามผมซื้อตอนนั้นก็ติดการ์ตูนมากแล้วเพื่อนก็รู้แล้วว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นโอตาคุละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเห็นแต่ทำตัวบ้าๆบอๆแต่หลังจากนี้ก็เป็นโอตาคุไปแล้วผมก็รู้สึกผูกพันกับการ์ตูนมากขึ้นเพราะว่ามันเยียวยาจิตใจผมไงตอนนั้นเรารู้สึกอย่างนั้นแล้ว อย่างแรกที่ผมทำเลยคือตอนที่ผมเศร้าผมนั่งไล่ลบเฟซเพื่อนก่อนคือบอกเลยว่าผมเนี่ยเฮ้อแบบไอ้เหี้ยแบบเราเพิ่มเพื่อนในเฟซอะเพื่อนที่จะมาอะไรรู้ป่ะผมตอนนั้นผมบอกผมผมพูดตรงๆเลยว่าผมเพิ่มมาเพื่อเพื่อเรียกยอดไลค์กับยอดดู story คือคือความคิดเนี่ยโคตรบ้าบอมากคือแบบเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับหัวการค้าอยู่แล้วไงเราจะเพิ่มเพื่อนมั่วมันแบบอันนั้นก็ยังพอมีเหตุผลอ่าเพิ่มเพื่อนมั่วเนี่ยก็เพื่อแบบการค้าด้วยเอออะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อแบบให้โลกรู้ว่าเออเนี่ยเราขายของนะเพิ่มไปเยอะเขาจะได้รับรู้สิ่งที่เราแบบทำอะไรเงี้ยว่าขายของแต่บางคนมันก็จะมีส่วนบางประเภทนะผมขอพูดผมขอพูดเลยว่ามันจะมีบางประเภทที่แบบเพิ่มมามั่วๆก็คือเพื่อหนึ่งก็มาเพื่อเพิ่มยอดไลค์ตัวเองมายอดไลค์ในรูปตัวเองว่าแบบกดกดไลค์กดอะไรพวกถูกใจกดความรู้สึกอะเออนั่นแหละคือแบบตอนนั้นผมก็คิดประมาณนั้นเลยคือพอเรามาคิดอะไรแบบนี้คือไอ้เหี้ยแม่งมันดูแบบ มันดูไม่ใช่ความสุขอะมันดูแบบเป็นความสุขแบบไม่ไม่ค่อยโอเคอะเราเราเพิ่มมาเราเพิ่มเพื่อนมาอย่างนี้เหรอเราให้ความสำคัญกับเพื่อนในเฟซแค่นี้เหรออะไรเงี้ยผมก็เลยนั่งไล่ลบเพื่อนในเฟซประมาณอ่าเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าคนอ่านั่งไล่ลบประมาณเจ็ดร้อยคนตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่ประมาณร้อยเก้าสิบแปดคือนั่งไล่ตั้งแต่เจ็ดร้อยอ่ะ <laughs> เจ็ดแปดร้อยคนอ่ะนั่งไล่ลบแบบอื้อหือจำได้ว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเพราะว่านั่งดูเลยว่าเอ้ยคนนี้ใช่เพื่อนที่แบบเราคุยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็นั่งลบพวกตั้งแต่พวกนี้ยันยันพวกพูดเลยว่ามันมีทั้งสกงสกอย มีทั้งสกงสกอยแต่บางคนก็ไม่ใช่หรอกแต่พูดแต่ไม่ได้เหมารวมนะบางคนก็มีเป็นพวกสกอยเด็กแว้นโอ้โหแบบไอ้เหี้ยมันเยอะมากอ่ะคือ กูแบบกูรับมาหมดเลย <laughs> กูรับแม่งมาหมดเลยคือตอนนั้นแบบ โอ้ยเอือมกับสิ่งที่ตัวเองทำมากตอนนั้นปวดตับจริงๆนะฮะ เออนั่นแหละเราก็คิดแล้วก็คิดได้ว่าเอ้ยควรจะลบอืมอะไรพวกนี้ออกได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยพอเราได้ทำอะไรแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกโอเครู้สึกดีขึ้นนะฮะผมก็ดีใจมากที่แบบเอ้ยทำไปแล้วมันรู้สึกแบบดีอะไรเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเราชอบแล้วเอออะไรเงี้ยแล้วผมก็เป็นโอตาคุก็คือแบบไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่หลังๆเริ่มจะเป็นเบียวหลังๆก็เริ่มติดเบียวแบบเบียวจัดเลยฮะเบียวแบบเบียวสุดๆเบียวแบบเบียวเลยที่ติอ่ะ <laughs> จนเพื่อนมันรำคาญแบบมันมีกระแสต่อต้านเบียวเลยนะตอนนั้นคือเพื่อนผมเป็นพวกที่แบบ phobia phobia พวกเบียวมากคือเป็นพวกรังเกียจอ่ะเป็นพวกที่กลัวแล้วแบบ มันรับไม่ได้มันมันมาบอกผมมันก็พูดกับผมตรงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ทำต่อไป <laughs> ผมว่าผมก็ทำต่อไปนะฮะแต่หลังจากนั้นก็พอผ่านมาเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่า ตัวเองจะสั่งของอะไรเป็นด้วยตอนนั้นก็แบบสั่งมาเยอะมากจนพ่อแม่ด่าด้วยว่ามึงสั่งมาทำส้นตีนเลยวะสั่งมาเยอะแยะจะได้ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นคือจำได้ว่าเราขึ้นมาสามใหม่ๆนะเรารู้สึกเหมือนเป็นรุ่นพี่ในระดับหนึ่งแล้วเราก็มีรุ่นน้องมาแอบชอบด้วยตอนนั้นคือก็มีแต่มันก็ไม่ได้เป็นมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกครับตรงนี้แต่จะพูดให้ฟังก็คือรุ่นมีรุ่นน้องคนนึงมาแอบชอบก็เหมือนจะมาทรงมาแอบชอบแหละทักบ่อยมากตอนนั้นผมทำคลิปอยู่คือบอกเลยว่าแม่งไอ้ที่กูรำคาญมาก <laughs> คือรำคาญเด็กเด็กคนนั้นมากจนแบบเด็กคนนั้นก็แบบมันตื้อนะเด็กเด็กเขาก็ตื้อแต่เราก็ไม่เราก็แบบรู้สึกรู้สึกไม่ใช่หงุดหงิดหรอกแต่มันรำคาญนิดหน่อยเราก็ แบบเด็กคนนั้นก็แบบพี่พี่มาโอหนูหน่อยพี่อันนี้เป็นคำพูดที่ผมยังจำขึ้นได้ขึ้นใจเลยแล้วเพื่อนมันคิดว่าแบบมันพูดแรงมากมันมันมันคิดว่าผมมาพูดแรงมากมันบอกว่าพี่พี่ช่วยบอกฝันดีหนูหน่อยสิพี่อะไรอย่างงี้ผมก็บอกไปว่าอ่าเออหลับให้สบายนะ <laughs> คือเป็นคำพูดที่แบบไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบโคตรโคตรแทงใจอ่ะเออประมาณนั้นเลยเด็กก็แบบน่าจะคิดหนักมากเลย <laughs> ตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นผมก็แบบโอโอคุไม่ไม่ค่อยคุยกับใครด้วยตอนนั้นก็ปล่อยไปคือเรื่องรักส่วนใหญ่เนาะในเพื่อนช่วงวัยนั้นก็คือเขาจะรักหาแบบข้างข้างแฟนแล้วคือเพื่อนผมจะเป็นพวกที่แบบชอบคบหากับคนอื่นเนาะเขาก็จะมีข้างแฟนอันนี้คือสิ่งที่ปกติที่เหมือนเพื่อนผมทำนะเขาจะจะหาแฟนมาส่องส่องคนแบบคนที่ตัวเองชอบเอออะไรประมาณนั้นน่ะหรือไม่ก็มานั่งคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆกันที่เป็นเรื่องของคนปกติคุยกันน่ะแต่มันไม่ใช่กับผมไงผมเป็นพวกที่มันคุยแต่เรื่องการ์ตูนน่ะจำได้ว่าแบบตอนนั้นติดการ์ตูนหนักจนถึงขั้นซื้อ ไอ้เรื่องเคียนี่มาเลย นั่นก็คือ โรงเรียน คุกนรกนะ <laughs> ซื้อมาผมตอนนั้นผมอายุสิบห้าแต่ผมซื้อเรื่องอันนี้มาคุกนรกอายุเรทสิบแปดเรทเหมาะสำหรับอายุสิบแปดปีเป็นเรื่องที่โคตรเก่าแต่แน่นอนว่ามันเห็นนะฮะมันมันเห็นอยู่แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นหนักมากแต่บอกเลยว่าตอนนั้นคือกระแสต่อต้านผมเยอะมาก <laughs> คือมันมันกระแสต่อต้านนี่เยอะเยอะจัดๆเลยตอนนั้นคือเพื่อนทั้งครูก็แบบตกใจนะเพื่อนก็ต่อต้าน มันตราหน้าเราว่าเราเป็นโรคจิตเลย <laughs> มันตราหน้าผมว่าเป็นผมเป็นโรคจิตเลยตอนนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราเราขำอ่ะตอนนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไรนะเราก็รู้สึกขำอมยิ้มไป <laughs> งั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นแล้วแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนทั้งโรงเรียนจำผมได้คือตอนนั้นผม นั่งอ่านการ์ตูนอยู่ในแถวนะตอนนั้นเป็นวันที่มีคุณตำรวจนะฮะพวก จากไอสถานีตำรวจมาตอนนั้นคือเขามาพูดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เรื่องขับรถเขาก็แบบพานักเรียนมาร่วมกิจกรรมด้วยก็ตอนนั้นคือนั่งนั่งแบบโอ้โหแม่งเรียงแถวกันยาวมากเด้อโอ้โหแม่งเป็นประมาณแบบ คนอยู่ตรงเนี้ยฝั่งนี้ประมาณเกือบสามสี่ร้อยกว่าคนอีกฝั่งนึงประมาณพันกว่าอะไรเงี้ยคือเด็กมันเยอะนะเขาบอกว่าในโรงเรียนผมมีประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าคนน่ะตอนนั้นน่ะคือแบบมันเยอะจริงๆตอนนั้นแล้วแม่งไอ้ไอ้คนไอ้คุณตำรวจคนนั้นน่ะเขาก็ไม่มองเขาก็ไม่มองใครนะเขามองมาที่ผมซึ่งผมอยู่แถวแบบ ก็ก็ก็หลังอยู่พอสมควรนะแต่เขาแอบเห็นผมแล้วแบบผมนั่งก้มหน้าว่าทำอะไรอยู่แล้วนั้นเขาบอกเอ้ยเขามองผมว่าเหมือนผมป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวนะคือเขาก็มองว่าไอ้หมอนี่ทำอะไรวะแล้วเขาเห็นผมอ่านการ์ตูนซึ่งตอนนั้นผมอ่านดาบพิฆาตอสูรอยู่เขาก็แบบเฮ้ยทำอะไรน่ะน้องมามานี่มานี่มามานี่มานี่เขาเขาจับดึงแขนผมผมขึ้นไปเขาจับดึงผมไปแล้วก็ลากผมไปที่หน้าหน้าเวที <laughs> ผม ผมแบบผมทำอะไรไม่ถูกผมก็เดินไปแล้วเพื่อนก็บอกผมเขาบอกเอาละไอ้เหี้ยนี่โดนละไอ้เหี้ยนี่โดนละคือตอนนั้นครูก็ตกใจตอนนั้นคือครูครูที่แบบ ผมมองครูคนเนี้ยว่าเหมือนแม่เลยคือครูคนเนี้ย ผมผมก็รู้จักกับแกเหมือนกันแกก็รู้จักผมตอนนั้นแกก็ตกใจผมว่าแบบเอ้าไอ้หนูนี่มาทำอะไรเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะแกก็จับผมมาแต่แกไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะไรนะครูไอ้คุณตำรวจอ่ะแกก็แบบเห็นว่าเอ้ยเห็นน้องคนนี้เขาอ่านการ์ตูนเนี่ยแล้วน้องรู้ไหมว่าเขาพูดเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้เขาก็พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะตอนนั้นอ่ะเออเขาก็พูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มผมก็บอกว่าเออ ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการขับรถและการจราจรอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็เรื่อง อ่าเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะที่ผมพอจำได้อะไรประมาณนี้เขาเราก็พูดไปแต่ก็แบบพูดแบบขัดๆอยู่ตอนนั้นคือยังกลัวอยู่คือเราเพิ่งเคยไป ต่อหน้าประชาชีเออเราเพิ่งเคยไปแสดงต่อหน้าประชาชีครั้งครั้งแรกแล้วมันแล้วมันเกรงไงแล้วคือคุณตำรวจแกไม่หยุดนะแกถามต่อว่าอ่านเรื่องอะไร <laughs> แกถามผมว่าอ่านเรื่องอะไรผมก็ตอนนั้นก็ตกใจอยู่ว่า เป๊กถามทำไมวะมันมาถามทำไมอะไรคำถามนี้วะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ตอบไปว่าเอออ่านดาบพิฆาตอสูรครับคนก็เริ่มแบบเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่อ่านดาบพิฆาตอสูรเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนคนก็เริ่มแบบมีเสียงมีเสียงตอบรับด้วยตอนนั้นคือ มีเสียงแทรกมานิดหน่อยนั่นแหละเราก็ตกใจว่าเอ้ยมันมีคนสนใจด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เราเริ่มคือสิ่งที่ผมตกใจเลยก็คือคุณตำรวจให้ผมเริ่ม spoil <laughs> spoil ตอนนั้นซึ่งเนื้อหาในตอนนั้นผม spoil เนี่ยเป็นของญาติเริงรมย์ซึ่งตอนนั้นยังไม่เข้ามันยังไม่ทำเป็นอนิเมะมันยังไม่สร้างเป็นอนิเมะตอนนั้นผมก็พูดตอนนั้นคือเกรงๆอยู่ว่าแบบกูจะพูดได้ยังไงอ่ะคือคนเขายังไม่ดูอ่ะแล้วกูจะจะให้ผมพูดยังไงอ่ะ คือแต่แกก็แบบอืมพูดไปเลยพูดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่รอฟังเดี๋ยวพี่รับบทด้วยแต่ตอนนั้นผมจำได้ผมแย่งซีนแกหมดเลยผมไม่ให้แกพูดผมพูดคนเดียวเลยนะก็แบบคนอย่างแกน่ะไม่ควรจะเกิดมาแล้วผมก็รับเป็นบทเป็นคามาโดเอ้ยคามาโดต่อนะตอนนั้นรับตอนนั้นผมพูดเป็นของบทของกิวทาโร่กับดาชิจำได้เลยว่าเป็นฉากสุดท้ายที่มันโดน สะบั้นคอแล้วเออกิวทาโร่ก็แบบ โมโหว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมึงทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมึงไม่น่าเกิดมาแล้วแล้วทันจิโร่ก็มาแบบ โกหกสินะอะไรเงี้ย <laughs> คือคือแม่งคนก็เฮขึ้นก็ก็หึมเลยคือผมแบบ แอบยิ้มมันแบบโอ้ยอะไรวะทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราก็เขินแล้วแบบคนก็ฮานะคือครูแม่งโปรโมทเลยเนี่ยเด็กห้องพิเศษนะอะไรเงี้ยเด็กห้องแบบห้อง excellent class <laughs> คือโอ้ยกูแบบ อะไรอะอะไรอะทำไมต้องพูดอะตอนนั้นคือแบบ เราก็พอหลังจากเหตุการณ์นั้นจบไปนะตอนประมาณช่วงประมาณช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงบ่ายก็มีคนทักมาหาเยอะมากมึง มึงแม่งสุดจัดจริงว่ะไอ้เหี้ยกูกูเคารพในสิ่งที่มึงทำเลยว่ะ <laughs> ก็เหี้ยเลยตอนนั้นก็ไปนั่งปรึกษากับเพื่อนอยู่ตอนนั้นเพื่อนก็หัวเราะไม่หยุดเลยคือทำให้คนอมยิ้มได้มันเป็นเหตุการณ์ spoil นะมีมีมีแน่นอนว่ามีส่วนที่ไม่ชอบด้วยนะตอนนั้นมีส่วนที่ไม่ชอบมากๆก็มีอยู่พวกที่เป็นแบบเบียวเหมือนกันคือแบบไอ้เหี้ยมึง spoil มาตอนที่แบบพวกกูไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากมานั่งฟังมึงพูด <laughs> คือแม่งได้พูดอัดไมค์ตรงนั้นในที่โดมตรงนั้นคือแบบเป็นความทรงจำที่ผมจำได้ไม่จำได้ไม่มีวันลืมเลยนะฮะเป็นความทรงจำที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามสามตรงนั้นเป็นช่วงที่สนุกที่สุดนะฮะและเป็นช่วงที่เราปรับตัวด้วยนะฮะ คือเราเรารู้สึกแบบเป็นอคติกับรุ่นพี่เลยอย่างนั้นเลยแกจะแกล้งเราบ่อยด้วยแกก็พูดแบบเนี่ยท่องคำปฏิญาณได้ไหมเฮ้ยไอ้กิจฮะมึงท่องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบก็ก็อมยิ้มไปก็พูดไปแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับพี่เขานะแต่บางคนน่ะเรารู้สึกโมโหอยู่แล้วแม่งตอนรับน้องเสร็จตอนนั้นคือเราก็สะบัดสะบอมกลับบ้านตอนนั้นได้แม้กระทั่งอ่ากลิ้งโคลนอ่าได้กลิ้งโคลนได้ตากกับพื้นถนนได้เอาตัวไปแนบกับพื้นถนนแล้วก็ลงน้ำเน่าบอกเลยว่าตรงลงน้ำเน่านี่คือเน่าจริงๆเน่ามากผมแบบกลิ่นติดตัวผมเยอะมากตอนนั้นแล้วผมก็ไม่ได้เด่นหรอกผมตอนนั้นผมไปผมก็ไม่ได้เด่นอะไรมากใช่ตอนนั้นผมก็เป็นเหมือนแบบตัวประกอบเลยประมาณนั้นเลยนะครับแต่พี่เขาจำผมได้ไงเพราะว่าผมมีเอกลักษณ์อยู่ก็คือใส่แว่นที่เป็นรอดอคนเดียวที่ใส่แว่นในปีหนึ่งเออเขาเลยจำได้มันเจออะไรมาเยอะจริงครับว่ามันจะมีแบบเอ่อให้กินผักสะเดาเออที่แบบแล้วเขาจะเล่นเราเนาะแกให้กินผักสะเดาแล้วก็ให้แบบกินกะปิขนมปังกะปิอ่ะแล้วแกก็บอกเอ้ยเนี่ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีน้ำ น้ำเลมอน <laughs> น้ำเลมอนนะฮะก็เป็นน้ำแบบผสมน้ำปลากับมะนาวแล้วก็ผงลิปตัน <laughs> คือมันโคตรเหี้ยแบบมันมันกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้จริงอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมันแบบโอ้หนักมากแต่แต่ก็ไม่หนักเท่ากับรุ่นปีก่อนๆหรอกแต่บอกเลยว่ามันก็หนักพอตัวคือเราโดนอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วรองเท้าเราก็หนักโอ้โหแม่งแบบ กูปวดขาแล้วผมคือผมต้องปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยไงตอนนั้นประมาณ ก็ปั่นไปกลับอ่ะก็ยี่สิบสี่กิโลอ่ะเออปั่นไปกลับยี่สิบสี่กิโลผมก็ต้องปั่นในสภาพแบบนั้นอ่ะคือแม่งอนาถมากจนแบบผมปั่นกลับบ้านยายพ่อครอบครัวผมไม่ให้ผมเข้าบ้านเลยแกให้ผมอาบน้ำนอกบ้าน แกให้ผมอาบน้ำนอกบ้านคืออาบหลังบ้านไปอาบตรงล้างจานอ่ะเป็นตรงที่แบบสกปรกโสโครกมากตรงนั้นผมต้องไปนั่งอาบผมก็แบบเหลือแค่ผ้าเตี่ยว เหลือแค่ผ้าเตี่ยวตัวเดียวแบบกูต้องมานั่งอาบสายยางที่แบบอาบไอ้แบบเป็นสายยางที่ต้องล้างจานทุกวันต้องมานั่งแบบเช็ดตัวตัวเองอ่ะแต่ไม่มีสบู่คือเราไม่มีใครให้เราอะไรให้ผมยืมเลยแค่แล้วผมก็ต้องมาแบบใช้สายยางมาอาบน้ำด้วยตอนนั้นคือประมาณเวลาหกโมงเย็นเนาะใช้สายยางแล้วก็มานั่งซักผ้าด้วยคือแบบมันโอ้โหภาพเป็นอนาถมากคือ มันแบบจนยายผมเนี่ยยายผมเป็นห่วงผมมากแบบเอ้ยทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนี้กูกูนึกว่ามึงตายแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยยายก็นึกว่ามึงจะตายแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมก็บอกแบบผมก็แบบแกแกยายแกเป็นห่วงไงยายแกเป็นห่วงเราตอนนั้นผมก็เข้าใจหัวอกอยู่ นั่นแหละ ผมก็เข้าใจดีตรงนี้แต่ว่ามันก็อนาถจริงๆอะตอนนั้นคือเราถึงขั้นต้อง แบบนุ่งผ้าตัวเดียวอะต้องนุ่งผ้าเตี่ยวตัวเดียวมาอาบนั่งอาบน้ำอะจนแบบเพื่อนเพื่อนข้างบ้านก็มามาคุยกับย่าปกติเนาะแกก็มานั่งเห็นผมมันใส่ผ้าใส่ผ้าเตี่ยวตัวเดียวแล้วมานั่งแบบซักผ้าไปด้วยแล้วก็นั่งอาบน้ำถูไปด้วยคือแม่งโคตรดีเป็นภาพที่โคตรอนาถมากดีนะไม่ได้ถ่ายไว้ผมไม่กล้าเอาลงหรอกไม่งั้นคลิปเหลืองแน่นอน <laughs> แต่มันแบบเป็นเป็นอะไรความทรงจำที่โคตรทุเรศเลยแล้วก็นี่แหละฮะก็ประมาณนี้เลยสำหรับประสบการณ์ชีวิตผมที่ผมเคยเจอมันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะแต่ว่าผมก็พยายามพูดให้เข้าใจด้วยนะฮะแล้วก็ ใครที่มาเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า